ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วัน อยู่บำรุง ทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์เฟซบุ๊กแตงโม หลังโพสต์ภาพลับล่าสุด วัน อยู่บำรุง ทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์เฟซบุ๊กแตงโม หลังเคลื่อนไหวล่าสุด พร้อมแคปชั่นแปลกทำสงสัยทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังมีรายงานเจอร่างของนักแสดงสาวแล้ว ลอยขึ้นบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง และได้มีการสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง หลังหลายคนไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก Happy Melon พัชระวิรพงศ์ซึ่งเป็น เฟซบุ๊ก ของแตงโมนิดา ได้มีการเคลื่อนไหวล่าสุด โดยได้โพสต์ลับที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหน พร้อมระบุข้อความว่า หนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สงสัยกันเป็นจำนวนมาก ว่าใครเป็นคนเข้าไปเล่น เฟซบุ๊ก ดังกล่าวกันแน่ ทั้งนี้ทางด้านวัน อยู่บำรุง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวใน เฟซบุ๊ก ของแตงโมนิดา หลังเคลื่อนไหวโพสต์ภาพลับ พร้อมเขียนแคปชั่นชวนสงสัย ซึ่งชาวเน็ตก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ของวัน อยู่บำรุง เป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ